สวัสดีครับคลิปนี้มืดมืดนิดนึงนะฮะ อยู่ที่บ้านครับหามุมที่มันแตกต่างหามุมที่มันแปลกๆนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ในการที่เราจะ พูดคุยกันหรือฟังผมนะครับหาวิวบรรยากาศให้ FC ได้ชมกันนะฮะมืดไปหน่อยนะครับครับมาถึงบ้านแล้วก็นะฮะอยากทำ YouTube ให้ FC โอเคนะครับเข้าเรื่องเลยนะครับก็ มี FC ถามมาว่าเนี่ยผมเกษียณงานแล้วครับเสี่ย นะผมเกษียณงานแล้วผม อยากเลี้ยงไก่แล้วขายเนี่ย ผมเห็นเสี่ยขายไก่ได้ นะถ้าเลี้ยงไก่แล้วขายแล้วจะมีคนซื้อผมไหมผมต้องทำสายเอาสายไหนมาทำสายไหน นะครับผมมันถึงจะมีคนมาซื้อผม นะครับเสี่ยมีสายไหนแนะนำไหมครับ นะถ้าพี่ตั้งใจทำจริงๆนะครับ สำหรับผมนะ ถ้าพูดในมุมคนขายเนี่ย เดี๋ยวผมก็แนะนำพี่สุดใจบวกม้าเหล็กบวก ดัมเอสโซนะครับสุดใจบวกม้าเหล็กบวกเป็ดทอง เอาเป็ดทองเอาพ่อสุดเอาพ่อลูกสุดใจเอาแม่ ลูกสาวม้าเหล็กเป็ดทอง ผมก็จะพูดขายให้พี่ได้ แล้วผมก็จะได้ขายแล้วผมก็จะได้เงิน นะฮะแต่ นั่นคือวิธีการ ตอบหรือทำแบบ ตอบหรือทำแบบ ไม่รู้นะถ้ามุมมองในมุมผมเนี่ย ผมก็ไม่ใช่ว่า ถ้ามองในมุมผมเนี่ยผมว่ามันก็ได้มันก็ไม่ได้ผิดหรอกนะครับมันก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่ ถูกไหมถูกแต่ไม่ทั้งหมด นะฮะ ถามว่าเอาสายผมไม่ทำแล้วขายได้ไหมก็ได้ครับ แต่ถามว่าถูกไหมถูกครับแต่ไม่ทั้งหมด นะไม่ทั้งหมดถูกอยู่แต่ถูกแค่นิดหน่อยนิดหน่อยหน่อย นะครับผม นะถ้าตอบแบบ อยากขายไก่ก็ตอบแบบนี้อยากขายไก่อยากได้เงินก็ตอบแบบนี้ นะฮะก็เดี๋ยวก็ได้ขายไก่แล้วก็ได้เงินพี่เขาเอาไปเพาะจะขายได้ไม่ได้ ก็เรื่องของพี่นะฮะ ไม่ได้บอก แนวทางการตลาดแบบ ทั้งหมดนะฮะ ถามว่าได้ไหมได้ขายได้อาจจะขายได้ไม่ 100% อาจจะขายได้แค่ 50% ลุ้นๆเอาตัวไหนเก่งก็ขายได้ตัวไหนไม่เก่ง ก็ยังขายไม่ได้ เพราะว่าที่เอาลูกสุดใจแม่ลูกสาวม้าเหล็กเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะพี่คนเดียวเอาไป นะฮะ คนอื่นเขาก็มีคนอื่นเขาก็เอาไป ในราคาเอาตัวผู้10,000ตัวเมีย 5,000 2 ตัวก็ 20,000 ได้ไก่ไป3ตัวก็ไปเพาะลูกขาย พี่คนอื่นเขาก็ซื้อแบบนี้เหมือนพี่หลายๆคนเขาก็ซื้อเหมือนพี่แล้วมันก็จะเป็นตลาดแล้วเป็นตลาดที่มันเป็นคู่แข่งกัน นะครับผม ถ้าพี่หลังเกษียณนะฮะ หลังเกษียณจริงๆตั้งใจทำจริงๆนะครับผม ถ้าแบบนี้อย่างที่ผมบอกเนี่ย นะ มันก็ได้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตย้ายไอ้นี่นิดนึงนะครับ อย่างที่ผมบอกเนี่ยมันก็ได้นะครับ นะ ตรงนี้จะได้สว่างหน่อยนึง สว่างแล้ว นะครับ มันก็ได้แหละนะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ย แต่มันไม่อย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ร้อยมันไม่ร้อยนะฮะ มันไม่ร้อยครับเอาแล้วเสี่ยไม่อยากขายไก่เหรอ ผมก็อยากขายนะครับ แต่ จะมีสักกี่คนที่เกษียณแล้วอยากจะมาทำอาชีพนี้จริงๆเหมือนตั้งใจมา แล้วผมก็อยากขายไก่ให้อะไรเงี้ย ก็ยินดีนะครับถ้าจะซื้อไก่ผมไม่ใช่ว่าผมไม่ขายขายครับ แต่ผมมีสูตรที่มัน เป็นการตลาดหรือว่าเป็น วิธีการที่ดีกว่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะฮะเพราะว่ามันมีร้อยล้าน มันมี108 1,900วิธีการที่จะทำให้ขายได้นะครับผม นะไอ้ผมน่ะมันขายได้ก็ว่าผมซื้อแพงมาซื้อพ่อตัวละเป็นแสนตัวละเป็นล้านมาเพาะมาขายมันก็ ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะ ส่วนถ้ามีไก่แบบ ตัวละราคาหลักพันหลักหมื่นแล้วขายได้เนี่ยนะมันเป็นเรื่องยากและใครทำได้คนนั้นก็เก่ง นะครับผมบางคนเนี่ยไม่ได้ซื้อพ่อตัวแสนตัวล้านเหมือนผมนะขายไก่ตัวละ 4-5 หมื่นได้ เยอะแยะไป นั่นคือท่านเก่งกว่าผม นะครับผม ซื้อเอาใช้เงินซื้อเอานะฮะทำธุรกิจมีเงินก็ใช้เงินซื้อเอาเขาไม่ได้เรียกว่าเก่งหรอกนะเขาเรียกว่า รัดใช้วิธีทางลัดเอาถ้ามีเงินมันก็ลัดได้เนาะนะครับผม นะ ถ้ามีเงินก็ใช้วิธีลัดได้ถ้ามีเงินก็ซื้อรถแล้วขี่กลับบ้านต่างจังหวัดได้เลย